สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel ของ แรบบิทมาแชร์นะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ พี่กระต่ายจะมาแนะนำวิธีการกำจัดขนขานะคะ ด้วยการแว็กซ์น้ำผึ้งนะคะ เพราะว่าหลายคนจะรู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าพี่กระต่ายเนี่ยจำหน่ายตัวที่เป็นแว็กซ์น้ำผึ้งกำจัดขนใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีน้องๆหลายคนถามวิธีการแว็กรวมถึงว่าเฮ้ยพี่กระต่ายทำยังไงขนถึงจะไม่แข็งไม่เป็นตอนะคะพี่ต่ายต้องบอกตรงนี้ก่อนว่าจริงๆแล้วค่ะ การกำจัดขนมันก็มีหลายวิธี พี่ต่ายเชื่อว่าหลายคนจะใช้วิธีการโกนขน ถามว่าการโกนขนขามันเป็นยังไงก็คือว่าหนึ่งเลยค่ะ ขนขึ้นเร็วมาก แล้วก็เวลาขนขึ้นมันจะแข็งแข็งเป็นตอนะคะ เป็นตอแล้วก็ขนขึ้นเร็วมากเผลอๆบางทีเราไปโกนอ่ะ บางทีมีดโกนมันบาดขาบาดผิวเราแบบนี้ค่ะทำให้ขาเป็นแผลอีกนะคะ แต่ว่าวิธีการที่พี่ต่ายใช้อยู่เรื่อยๆ แล้วก็ใช้ตลอดคือการแว็กซ์นะคะ ถามว่าข้อดีของการแว็กซ์คืออะไรก็คือหนึ่งขนขึ้นใหม่ไม่แข็งไม่เป็นตอเหมือนการโกนขนแน่นอน เพราะว่าเวลาที่เราแว็กออกอะค่ะรากมันจะหลุดทั้งรากทั้งโคลนนะคะ เราจะสังเกตว่าอ่ะสมมติอันนี้เป็นขาพี่ต่ายนะคะ เวลาที่เราโกนขนเนี่ยให้เวลาที่เราโกนขนทันทีใช่ไหมคะ ให้เราเอามือลูบย้อนขนขึ้นแบบเนี้ยมันจะเป็นตอๆแข็งๆถูกต้องไหมถ้าใครที่เคยเคยโกนนะคะ แต่ถ้าใครที่เคยแว็กขนเนี่ยเวลาที่เราเอามือลูบย้อนขึ้นแบบเนี้ยค่ะ มันจะไม่เป็นตอเลยนะคะ แล้วขนขึ้นช้ามาก เดี๋ยวพี่กระต่ายจะให้ดูขาพี่กระต่ายนะคะ โทษทีนะคะนี่เดี๋ยวให้ดูขาเหมือนกันนะคะ เวลาที่เราเอามือลูบย้อนขนเนี่ยมันจะไม่เป็นตอๆนะ มันจะไม่เหมือนการโกนเนี่ยลูบย้อนขึ้นไม่มีตอเลยนะคะ แล้วมันก็ทำให้ขาเราเนียนด้วยเรียบเนียนด้วยนะคะ ใส่ขาสั้นได้แบบสบายเนาะเออกล้าใส่ขาสั้นเนาะ <laughs> โชว์ขาไปแล้วมีหลานมาด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้พี่ต่ายจะมาสาธิตวิธีการแว็กขนขาแบบง่ายๆนะคะ ว่าทำแบบไหนนะคะ แล้วก็คลิปวิดีโอนี้นะคะ พี่กระต่ายมีนายแบบนายแบบหรือนางแบบเอ๊ะจะเรียกว่านายแบบหรือนางแบบดี มาเป็นเขาเรียกอะไรมาเป็นหุ่นทดลอง
แขกรับเชิญค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะมาเริ่มวิธีการแว็กขนกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ต้องไปล้างขาให้สะอาดเลยนะคะ ห้ามให้มีครีม ห้ามให้มีโลชั่น ห้ามทา oil ทุกสิ่งอย่างนะคะ ล้างให้สะอาดเสร็จแล้วปุ๊บเช็ดให้แห้งสนิทเลยนะคะ จากนั้นค่ะ ให้เราเปิดกระปุกมานะคะ อันนี้เป็นกระปุกแว็กซ์นะคะ เป็นแว็กน้ำผึ้ง ให้เราตักแว็กขึ้นมาเลย แล้วก็ทาไปตามแนวขนเนี่ยขนที่ขาส่วนใหญ่มันจะนอนลงใช่ไหมคะให้เราทาลงให้ทาลงประมาณเท่านี้นะเดี๋ยวให้ดู มีความกว้างความยาวประมาณเท่านี้ค่ะ พี่ต่ายก็ไม่รู้ว่าประมาณเท่าไหร่ <laughs> นี่จากนั้นใช้ผ้าที่มีในกล่องนะคะแปะเราใช้ตรงช่วงที่มันเป็นตรงเนี้ย แปะ กดแน่นๆนะคะ กดแน่นเสร็จแล้วปุ๊บจากนั้นค่ะมือนึงให้เรากำเนื้อผิวข้างหลังให้ตึงๆนะคะมือนึงให้เราจับผ้าสะบัดขึ้นแบบรวดเร็วเห็นไหม เนียนแล้วอ่ะ อันนี้คือขน ออกมาทั้งรากทั้งโคลนเลยนะคะจะสังเกตว่ารากมันหลุดมาด้วยนะแล้วผิวอ่ะมันไม่เป็นตอเหมือนการโกนขนนะคะเห็นไหมผิวเนียนขึ้นให้ดูใกล้ๆค่ะไม่เป็นตอเลยนะคะ เลิศ จะบอกว่าถ้าเราแว็กขานะคะน้ำผึ้งมันจะมีความเหนียวอยู่ให้เราเอาความเหนียวเนี่ยแปะไปตรงบริเวณที่มีขนอีกนะคะปึ๊บแบบนี้ค่ะกดแน่นๆนะคะ จับขาข้างหลังให้ตึงๆมือนึงสะบัด นี่เห็นไหมหลุด ขนมันจะติดตรงนี้แล้วแปะอีกค่ะ คือถามว่าแปะได้กี่ครั้งแล้วแต่ว่าใครขนเยอะขนน้อยถ้าคนขนน้อยๆมันจะแปะได้หลายครั้งอยู่ นี่เจ็บไหมคะแบบ <laughs> เจ็บไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะ ไม่เจ็บนะคะเห็นไหมขนเยอะมาก
แต่ว่าง่วงนอนสะดุ้งตื่นเลย
<laughs> นี่เห็นไหมตรงไหนที่มีขนเราก็แปะทับได้อีกนะคะมันจะไม่เหมือนการแว็กรักแร้ถ้ารักแร้นะไม่ไม่แนะนำให้ดึงซ้ำรักแร้ก็คือดึงทีเดียวจบเลยแต่ถ้าเป็นขาเนี่ย เนี่ยสะบัดแรงๆแปะลงไปอีก ขนมันเต็มแผ่นแล้วใช่ไหมคะมันดึงไม่ออกแล้วให้เราพับตรงนี้เก็บแบบนี้พับฟึบนี่ แล้วด้านนี้เราจะยังใช้ได้อีกนะคะตักแว็กขึ้นมาใหม่ค่ะตักแว็กน้ำผึ้งขึ้นมาใหม่ จากนั้นเราเราหาพื้นที่สักพื้นที่หนึ่งที่ยังมีขนอยู่นะคะทาตามทาตามแนวขนนะคะ นี่ทาตามแนวขนใช้ผ้าอีกด้านหนึ่งนะคะแปะกดแน่นๆค่ะ นี่ดึงย้อนขนทันทีแปะอีก อันนี้คือขาข้างที่แว็กเสร็จแล้วนะคะขนก็จะอยู่ที่นี่หมดเลยอยู่ที่แผ่นแว็กซ์หมดเลย นี่ พี่ต่ายลองแว็กไปก่อนข้างหนึ่งนะคะหลังจากที่เราแว็กเสร็จแล้วนะคะมันจะมีพวกคราบน้ำผึ้งที่มันติดตามขาใช่ไหมถ้าเราอยู่ที่บ้านเราไปล้างน้ำออกให้สะอาดเลยนะคะแต่ถ้าเราไม่สะดวกไปเข้าห้องน้ำล้างก็เนี่ย เอาสำลีชุบน้ำเปล่าธรรมดาเช็ดออกค่ะ เช็ดที่มันเป็นคราบน้ำผึ้งออกมาทำความสะอาดง่ายมากๆเลยนะคะ พอเช็ดน้ำเรียบร้อยแล้วเราก็ซับให้แห้งนะคะ จะสังเกตว่ามันจะแดงๆนิดนึงนะคะ เหมือนรูขุมขนมันเปิดเพราะว่ามันออกทั้งรากทั้งโคลนนะคะ เดี๋ยวพี่กระต่ายซูมให้ดู เห็นไหม ไม่เป็นไรนะคะ ประมาณสักพักหนึ่งมันจะหาย แล้วก็แนะนำว่าหลังจากแว็กเสร็จแล้วนะคะ ให้เราเอาว่านหางจระเข้นะคะ เป็นของอะไรก็ได้นะคะ แต่แนะนำให้เป็นแบบบริสุทธิ์นะคะ ทาไปที่ผิวที่ขาได้เลยนะคะ เขาจะช่วยทำให้รอยที่มันแดงๆเนี่ย ที่เกิดจากรูขุมขนเปิดเนี่ย มันหายเร็วนะคะ แล้วก็ให้ความชุ่มชื่นแก่ผิวเราด้วย หลังจากที่เราดึงเขาค่อนข้างที่จะแรงมากๆนะคะ อันนี้คือข้างที่มีขนกับไม่มีขน ชึบ อันนี้คือข้างที่มีขนกับไม่มีขนนะคะ มันเนียนเลยนะคะ แล้วมันจะไม่เหมือนการโกน ปกติถ้าเวลาเราโกนน่ะ รากมันไม่หลุดใช่ไหม เวลาเราเอามือลูบขึ้นนะคะ มันจะเป็นตอๆ แต่เอามือ แต่อันเนี้ยถ้าการแว็กเนี่ย เอามือลูบขึ้น มันจะไม่เป็นตอเลยนะคะ ไม่เป็นตอเลย แล้วขนขึ้นช้ามากๆด้วยนะคะ นี่ before กับ after นะคะ ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับการแว็กขนขาแบบง่ายๆนะคะ สามารถทำได้เองนะคะ หรือว่ามีคนมาช่วยแว็กก็ได้นะคะ มันจะทำให้ขาเราเนียนแล้วขนขึ้นไม่แข็งไม่เป็นตอแน่นอนนะคะสำหรับใครที่สนใจแว็กน้ำผึ้งกำจัดขนนะคะ กระปุกนี้นะคะ กระปุกละสามร้อยบาท พี่กระต่ายจัดส่งให้ฟรี อี เอ็ม เอส ทั่วไทยเลยนะคะ ในกล่องจะมีตัวแว็กให้ แล้วก็จะมีผ้าสำหรับการแว็กให้นะคะ รวมถึงมีไม้ไอติมสำหรับปักแว็ก แล้วก็จะมีวิธีการใช้แบบละเอียดนะคะ ก็ถ้าใครสนใจสามารถแอดไลน์ ไอ ดี พี่กระต่ายมาสั่งซื้อได้เลยนะคะ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับสาวๆหลายๆคนที่กำลังมีปัญหาเกี่ยวกับการกำจัดขนอยู่นะคะ เลือกกำจัดขนขาให้ถูกต้องนะคะ คลิปนี้ไปแล้วขอบคุณที่รับ <laughs> พูดผิด คลิปนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปของพี่กระต่ายนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย